อืม
สวัสดีค่ะ ถึงวันกลับบ้านแล้ว
ขอบคุณนะคะ เทพารักษ์
<laughs>
มึงแก้เบี้ยของพี่จะมีหนู
ไปครับผม
แม่งนิสัยเสียมากเลยนะ
โพสต์ด่าลงในกลุ่มเลย ให้มันรู้เหมือนคนนั้นอะ
สันดานเสีย
<laughs>
ว่า
ทุกคนคะใครที่เอาขยะมาก็ควรที่จะเก็บนะคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
ยังไง
ตัวขยะสังคม
<laughs> ฟินฟิน ตอนเช้า มาเดี๋ยวกูช่วยถือหมอน
เลยแล้ว
มีหมอกเยอะมากอะมิน่าล่ะเขาถึงแบบไม่ได้แบบไปดูตะเวนขึ้นเว้ย
ตะเวนคอยบ่ายอย่างนั้น
<laughs>
อาหันมาดีที่หาย
ไหวไม่ต้อง อ่ะ ไป ตอนนี้กระเป๋าที่อยู่หลังอ่ะมันอาจจะไม่หนักมากแต่ต่อไปอ่ะไม่แน่
ต่อไปกูจะไปทั้งตัว
<laughs> ก็กิ่งไปเลยเอง อยู่ในไอ้ กระเป๋าอ่ะ
เออ
สวยนะมองไม่เห็นทางเลย
กูมีมือถือแต่ไม่มีมือถือ
ยังไงนะ
กูมีมือถือแต่ไม่มีมือถือ
ใช่ เพราะว่ามือถือหมอนอยู่ <laughs> ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้อีกแก
เออ ถอยหมอน
กินข้าวแต่ว่าเอาหมอนไปคืนก่อนก็เยอะมาก
โอ้ จริง
ดูดิตรงนี้ยังมีหมอกอ่ะไปเอามานี่เพื่อนมานี่
อะไรวะ
ตรง เอ็งจะไปไหนนะ
2-3 ปี 10 ปี
ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิม
ตอนนี้ยังไม่ถึงปียังไม่ถึงวัน
<laughs>
กูจะเหมือนตายทั้งเป็น
เอาขยะทิ้งก่อน ตรงนู้นคืนหมอน
จองมึงคุยหน่อยสิหายบูดแล้ว
เออ นะวันนี้คือหมอกเยอะมาก ตอนลงน่าจะตาแห้งแน่เลย
แก่วะ
นี่คือแบบ มอง คือมองไม่เห็นอะไรเลยอะมีแต่หมอกอะตอนเนี้ย เห็นลางๆ ภาพอนาคตที่สดใส ใหม่ใกล้ฉัน รับจ่ายหมอนเอาหมอนมาคืนค่ะ
ก็อยู่2 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ กลับวันที่ 20 วันนี้
วางเลยค่ะ
อาจจะไม่อยู่แล้วหนาว
อาจจะไม่อยู่แล้ว หนาวเหมือนกันค่ะ หนูก็จะไม่อยู่แล้ว
เออ เจอกันค่ะรอบหน้า
แต่หนูจะไปสิ้นเดือน
ไปไหนคะ
ไปบ้านหนูไม่อยู่แล้วหนูหนาว วันหยุดค่ะวันหยุดวันหยุด
อ๋อวันหยุด โอเคค่ะ เจอกันค่ะ อ้าว
ไม่ค่ะ
ฮะ
เดินลัดมานี่ก็ได้
เดินอ้อมอ้อม
เดินอ้อมไง
ได้มาสะบัดไหมคะ พี่มาวันไหน
มาพร้อมกันค่ะ
อ๋อ
เพื่อนกัน ใช่ค่ะ แค่เดินมาคนละทาง <laughs> ประจำเช้า คือวันนี้หมอกเยอะมากแล้วไม่มีพระอาทิตย์ เมื่อวานถือว่าเรา สุดยอดเลยล่ะ เมื่อวานถือว่าเราโชคดีนะ
เราโชคดีเพราะเราอยู่ในสามฤดูเลย
เออ
ไม่ปวดหลัง
<sighs> เฮ้ย8 โมงแล้ว ยืนตรงดิ
กูจะเอาไปทั้งตัว เอาไปแค่ตัว
เฮ้ยตอง ยืนตรงดิ
นะคะ
<laughs> เออมันปวดขา
ก็เป็นตามสั่งนะ กูอยากกินขนมครับโจ๊กเอ้ยมึงมานี่มึงกินเท่าไหร่ เท่าไหร่
70
70ใช่ไหม ราคาเท่า
รวมน้ำเต้าหู้70
เหรอ ทำไมอ่ะ
แก้มกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ทำไมไม่ไปอยู่โคราชเลยวะ แก้มยา โคราช ไม่เห็นหรอก
เฮ้ยแต่ว่าน้ำเต้าหู้วันนี้หวานนะ
บ้านมึงอยู่โนนไทย เออว่ะเหี้ยลืม
ทำไม
เดี๋ยวลืมเอาช้อนให้พี่เดี๋ยวหนู
ฝากท้องมากงับน้อง
ค่ะ
มื้อเช้าค่ะ
ค่ะพี่
เช้าที่สุดที่สุด เช้าที่สุดที่สุด
ค่ะเช้าที่ขออนุญาตหมด ลินลินค่ะ
เอ้ย
รถขาย70ปลาท่องโกตัวไอ10 บาท
จ่ายตังค่ะ เออ ไป ระวังลื่นนะคะ ก็เลยกลับกันเพิ่งมาเหรอคะ
ใช่ค่ะวันนี้แหละเราไปเดินน้ำตกแล้วพรุ่งนี้ค่อยลง
โอ้ย หนูแบบไปเดินไม่ถึงผาสุดท้ายค่ะ เพราะว่า
สั่งเหรอ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็คือไปเดินน้ำตกแล้วก็ไปผาหล่มสักต่ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ถึงคือไงมันมืดเหรอ
ก็มืดค่ะ
อันนี้กูเต้นนะ
นี่ไงบิ้ง
เราต้องบริหารปากด้วย
ฟอกปอดยอดภูกระดึง ไม่ฟอกเลยเว้ยกลับบ้าน <laughs> หมอกปะ ตาเร็ว
น้ำหมอกน้ำหมอก
I want to listen อะ with you อะ ไม่มีมือถือ
ผมมี
โอ้โห ถ่ายให้ชี้หน่อย ได้เอาด้วย <laughs> เจ้าป่าเจ้าของตื่นแล้วมั้ง เฮ้ยระวังตก อุ้ยโครงการอะไรวะเนี่ย ถ่ายรูปครับถ่ายรูป โอ้สวยมากเลยค่ะพี่เอาไม่แอคต่ออ่ะ พี่ไม่แอคต่ออ่ะ
มึงไป
ครั้งเดียวในชีวิตนะพี่มาครั้งเดียวในชีวิตกับแฟนนะ <laughs>
ผมเรียกแก๊ปไว้อะ
พี่เป็นแก๊ปหนูหรือเปล่าพี่
ผมเรียกแก๊ปไว้อะพี่ อยู่อีกวันตา
อยู่อีกวันอ่ะ
จริง หมอกเยอะเวอร์
กูอยู่ได้นะ กูไม่มีธุระเลย
โอ้ต้นไม้นี่โคตรสวยเลย แบบคนเขามารอถ่ายกันอ่ะเฮ้ยฝนปะ
น้ำหมอก
ไม่หมอกแล้วมั้งฝนมา เฮ้ยพายุเข้าเหรอ เจอทุกฤดูอ่ะ แดดร้อนลมหนาวโอ้โหมาครบฝนอีก ระวังกระเป๋าไว้หน่อยดิ เท่านี้ก่อนไหมหรือไง ทำไมอะ
ถ่ายรูปครับ
<laughs> เฮ้ย นี่ค่ะทุกคนถึงละ เพื่อนอยู่ในห้องน้ำ หลังแปร ทุกคนก็จะมารอลง ขอบคุณค่ะ อาจจะยาก <laughs> โอ้ยเมื่อกี้กับเลือดค่ะ ไปครับ ทุกคนอะ หันข้างลง เทมึงเลยดิตูดโคตรใหญ่อะ ass แบบ big อะ big ass อะ คือเอาเงินยัดใส่ไว้ ได้ไหมวะ เฮ้ยแบตหมดละ จบ เพื่อนเรากำลังลงมา นี่เรากำลังลงนะคะทุกคน
ฉันยังเป็นห่วง ฉันยังห่วงใย
คนที่ละลาที่สุด ไป เหนื่อยนะคะทุกคน แต่ว่าทางอ่ะต้องระวังนิดนึงด้วยความที่มันแฉะมันชื้นแต่เราโชคดีมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมันมีหมอกฟุ้งกับหมอกนอน
จะสวยเหมือนทะเลหมอกที่เรา
อ๋อ
นั่นแหละเรียกหมอกนอน
อันนี้มาครั้งแรกเหรอคะ
ครั้งที่5
เฮ้ย
มาหลายรอบแล้วอันนี้มาลำลึกเฉยๆมาเดินไม่ถ่ายรูปเลยเพราะมันถ่ายไปหมด
อ๋อ
มีทุกยุคทุกสมัยถ่ายมาหมดแล้ว
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ
ครับโชคดีครับขอบคุณ
ค่ะไหว ชิว เออ แต่กลุ่มหลังแบบอุ้ย
7:30
โอ้สู้ๆนะคะ ข้างบนลื่นมากเลยค่ะ ระวังนะคะ
ตรงไหนก่อนถึงหลังแปใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับเป็นบันได
ใช่ค่ะช่วงก่อนถึงหลังแปค่ะ โอ้โห
มีมวลหนักกว่านั้น
อุ้ยลุงเจ็บขาเหรอคะ
เจ็บเข่า
อ๋อ
น้ำมันตกค้างในวันนี้
แมนเหลือสามหาด มาเมื่อเรา
สู้ๆนะคะลุง
ไหวไหมครับ
ไว้
เหมือนกัน ตอนนี้เราก็ถึงซัมแค่แล้ว นี่นะคะไป ไม่เอาอ่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะ เราจะลงไปต่อแต่ว่าเพื่อนเรายังเหลืออยู่
เอาเลยครับผม ไปรอข้างหน้านะ
ครับ ต่อดิ อยู่ทำไมอ่ะ ยังวิ่งไหว โหวิ่งไม่รอกูเลย เพื่อนหายไปละ ตา เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
เอายาดมไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือ ก้า เพื่อนใช่ไหมคะทุกคน ไปละ ตอนนี้เราอยู่คนเดียว ตอนนี้ความรู้สึกคือ เริ่มเจ็บหัวนิ้วโป้งนะคะ เพราะว่า เฮ้ยการรออยู่ มันถอดเสื้อรอเลยว่ะ ทุกคน
ปุ๊กว่ะ
เบิกอี
เรื่องหมด นะ
พักก่อนก็ได้
พักที่ช้าง
ฮะ
ช้าง
เอาช้างเหรอ เออ เหรอ พล่านพาน พระเฮ้ยพล่านพลานเปเหรอ ต่อไปก็ศูนย์ ช่างมาเถอะ ต่อเลยค่ะ ถอดเสื้อแขนยาวอยู่เนี่ย ดีวันนี้แบบใส่เสื้อยืด ท้อเลยว่ะ เหมือนกัน ยังไม่ได้เข้าอีกเหรอแก ยังไงแกก็เป็นกระเทยอยู่แล้วอ่ะแกเข้าห้องน้ำผู้หญิงเลย
ไม่เป็นไรไปชักโครกมาคอขาดเหรอ
เออ เป็นกระเทยสักอย่างจะไปกลัวทำไมไม่มีใครรู้หรอกว่าแกเป็นกระเทยถ้าฉันไม่พูดแต่ฉันพูดอยู่ ฉันไม่นั่งรอแล้วกันแก นั่งพักก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนลงมาหรือยังแต่ว่ามันก็ ถอดเสื้อร้อน ไม่ไหว
พวกนั้นถามไปไหนละ
ใคร
ก็มีคนลงมา แต่เขามาประชา
โหหนาว ฉันไม่ได้ใส่ฮีเทคว่ะ
อยากไปเที่ยวไอ้
นี่ซัมกอซางไง
คาซัคสถาน
ไปดิอยู่ทำไมอะซัมบอลแล้วเนี่ย นั่นแหละ วันนี้ก็พูดมากเหมือนกันเนาะ
ก็บอกว่ามันมาก
เออกูเชื่อแล้ว
มันบินไปกว่าแล้วเครื่องมันดับ
ถึงละ
ซื้ออะไรไปฝากหลานกัน
แกซื้อเหรอ
ใช่
ซื้อดิร้านไหนอะ
เดี๋ยวรอแก้มมากันให้แก้มเลือกให้
เอา
ไม่เดี๋ยวโทรหามันให้เลือก
อ๋ออ่ะโทรหาเลย
โอ้โหคุยถึงเดี๋ยวพิมพ์
กัดปะ อ้าย
โอ้โห
ไอ้อ้วน ไป
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
สำแหกละ
วันไหนไม่รู้ ดีไม่ดีอาจจะได้มาอีกรอบในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำรู้สึกงี้
ก็ใกล้ถึงแล้วดิ
โลกว่า
ระวังลื่นนะ ถึงนู่นฉันถอดรองเท้าก่อนเลยฉันปวดหัวเท้า
ถ้ามีสระน้ำคือโดดเลยนะ
จริง ทางไหนทางนี้ปะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้อันนี้มันไหลได้เลยป่ะ
แน่ใจ
ลงนี่ลงนี่ลงนี่
ตอนขึ้นอะ ขึ้นไปได้ไงวะเรา ใจเย็นนะ มันสูง
เพื่อนคนหนึ่งมา
เออ <laughs> น้องเลือกทางได้ดีดี
อีก800 เมตรเอง
เท่าไหร่วะบางกกค่า อ่ะ แต่ละเมตรเชิงเขาเชิงเขาคือทางที่เราขึ้นใช่ปะ นอนเลยอะ
ไม่ต้องให้จอปีนอนนะ คิดว่าฝนตกแน่
เออเราก็อยู่ด้วยกันสองคนมาได้เนาะ คิดว่าเราจะไม่คุยกันซะอีก เราดันคุยกันซะงั้น เฮ้ย จะตึ้งไปนู่น
อาจจะ ทางลัดไปหน่อย
ทางลัดหนูอาจจะดูทุลักทุเลไปหน่อยค่ะ ได้ค่ะ เฮ้ พอละ ถึงละ สองคนมาก อะไรวะ สวรรค์ในหมอกฮะ ถ่ายสิ แกไม่ถ่ายอ่ะ
มันกดไม่ติด
นี่นะคะ ถึงแล้วสองคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าย ก่อนสองต้อง
ก็ลงจำนวน2คนครับ
อ๋อสองคน
ยัน1 คน
ปลายมือหนูอาจจะพิสดารหน่อยนะคะ ในที่สุด
เอ้ยจริงๆเราเตรียมหนึ่งตัวนี้ป่ะ
ฮะ
จริงๆช้า ชอบใส่มาก มันสบาย
แกเหรอ
ไม่ฮะ ไม่เหลือ
อย่าคิดเยอะหนู นี่นะคะ ข้าวมื้อที่สองของวัน มาละอีกสองคน นี่นะคะ
อันนี้คืออะไรวะ
เหลืออีกสองคนเวอร์ กูทายไว้เลย กูทายตลอด
ขอบา
ไปต้อง
กลับแล้วเย่ กูขึ้นหอ
เติม energy เร็ว
ไม่มี